จากที่หนุ่มโจเพิ่นได้โพสต์ไปเบื้องต้นมื้อเช้านี้นะครับ พี่น้องครับ หลายผู้หลายคนก็โยงไปต่างๆ นานานะครับ ผมเชื่อสุดใจนะครับว่าบ่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งแน่นอนเหตุการณ์นี้พี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญพี่น้องครับ ขาดบ่ได้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ การติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้ง 3 แพลตฟอร์มนะครับ พี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเนาะ เอามาเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ รู้สึกจั่งใดเห็นแล้วนะครับ สิ่งที่หนุ่มโจเพิ่นได้โพสต์ได้ระบายออกมา ถ้าบ่สุดจริงจะบ่มีโพสต์นี้เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ซึ่งผมได้เฮ็ดคลิปไปแล้วมื้อเช้านี้นะครับ หลายผู้หลายคนโยงไปต่างๆ นานานะครับ ก็มีทั้งคอมเมนต์ให้กำลังใจและมีทั้งคอมเมนต์เชิงลบนะครับ แต่ผมแอดมินคนมักหมอลำนะครับ เป็นกำลังใจให้หนุ่มโจ และทีมผู้บริหารทุกคนด้วยดีเสมอมา และเหตุการณ์นี้ผมก็เชื่อว่านะครับ หนุ่มโจจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ พี่น้องครับ แต่นะครับ บางคนนะครับ คนบ่มักอีหล่าก็ยังมาใส่ร้ายอีหล่าอยู่เนาะ เป็นเพราะอุ๋งอิ๋งหรือเปล่า เพราะเห็นอุ๋งอิ๋งเปลี่ยนสคริปต์ไปเปลี่ยนสคริปต์มา การที่อุ๋งอิ๋งจะเปลี่ยนสคริปต์นะครับ ต้องผ่านการอนุมัติจากพ่อโจนะครับ ต้องได้ผ่านการกลั่นกรองเป็นอย่างดีแล้ว อุ๋งอิ๋งตลอดระยะเวลาที่เขามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่มื้อแรกจนถึงมื้อนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งอยากร้องเพลงนั่นก็จริง อยากร้องเพลงนี้ก็จริง แต่อุ๋งอิ๋งจะขอทุกครั้งนะครับ จนกว่าหนุ่มโจเชื่อมั่นว่าอุ๋งอิ๋งไปได้โอเคแล้ว หนุ่มโจเพิ่นถึงจะปล่อยนะครับ ปล่อยให้อุ๋งอิ๋งใส่เพลงนี้ขึ้นไปร้อง และได้ทำการเปลี่ยนสคริปต์ อาจารย์นักดนตรีหรือแดนเซอร์ก็ต้องมีการมาซ้อมก่อนนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นตัดไปเลยครับ บ่เกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งแน่นอน ส่วนสิเป็นไผนั่นหรือพี่น้องครับ พิจารณาเอาเองเนาะพี่น้องเนาะ ผมบ่ก้าวล่วงไปถึงตรงนั้น แต่ผมขอปกป้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ หลายผู้หลายคนบอกว่า แม่ศิลปินหรือแม่แดนเซอร์คนหนึ่งเข้ามายุ่ง มาเกี่ยว มาจัดแจงระบบหลังบ้านของวงพี่น้องครับ และผมยืนยันชัดเจนได้ว่าบ่เกี่ยวกับแม่หน่อยแน่นอนพี่น้องครับ เพราะแม่หน่อยและครอบครัวอุ๋งอิ๋งบ่เคยเข้ามายุ่งอิหยังกับอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อแรกจนถึงมื้อนี้นะครับ ลูกทำหน้าที่ของลูก แม่ทำหน้าที่ของแม่ พ่อทำหน้าที่ของพ่อนะครับ ทุกคนในครอบครัวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่เคยเข้ามายุ่งมาเกี่ยวกับระบบการจัดการของบอสโจนะครับ ไปก็จริงอยู่ ไปแค่เพียงให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งไปเฮ็ดมาลัยนะครับ แค่นั้น ไปดูแลลูกสาวนะครับ ส่วนการจัดการ อุ๋งอิ๋งจะร้องเพลงนั่นเพลงนี้ สิไปอัดเสียงจะหยุดจะเอียงบ่มีครับพี่น้องครับ ผมการันตีได้ เพราะผมเบิ่งอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่มื้อนั้นจนถึงมื้อนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว FC อุ๋งอิ๋งหายห่วงครับ เรื่องนี้บ่เกี่ยวกับอีหล่าแน่นอนพี่น้องครับ เอา กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถืกบ่ควรบ่สุภาพ ขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ บ่มีเจตนาบ่ดี เป็นกำลังใจให้อีหล่ากันครับพี่น้องครับ หัวใจเดียวกัน อุ๋งอิ๋ง รัตนาพรเพชรบ้านแพงเท่านั้นครับพี่น้องครับ